โอ้ แดดออกแต่เช้าเนาะ โอ้ ได้หยังกินเนาะเช้านี้ แม่ แม่ มีหยังกินเช้าล่ะมื้อนี้ฮะ
บ่ฮู้คือกัน มันคิดบ่ออก เป็นเงือกๆ แม่สิกินอิหยัง
地獄の軍団、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go, Go, Let's go 輝くマシン。
โอ้ คิดออกแล้ว แม่ มื้อนี้เฮาไปแหย่ไข่มดแดงกัน
พ่อ ผมไปนำแน่
นี่คือวิถีชีวิตของคนอีสาน ซึ่งเป็นถิ่นฐานเกษตรกรรม ส่วนใหญ่ผู้คนจะใช้ชีวิตความเป็นอยู่แบบเรียบง่าย รวมไปถึงอาหารการกินด้วย เมนูอาหารเมนูหนึ่งที่หารับประทานได้ในฤดูร้อน และเป็นที่ชื่นชอบของคนอีสาน คือ ไข่มดแดง ไข่มดแดงคือไข่ของมดชนิดหนึ่งที่สามารถประกอบเป็นอาหารได้หลากหลายเมนู ที่สำคัญ มดชนิดนี้มักจะชอบทำรังไว้บนต้นไม้ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า ไข่มดแดงเป็นอาหารชั้นสูงของคนอีสาน การที่จะได้กินไข่มดแดงนั้นไม่ง่ายนัก อันดับแรกต้องรู้ที่อยู่ของมดก่อน ว่าชอบอยู่กับต้นไม้อะไร สูงต่ำเพียงใด จะได้สามารถเตรียมไม้สอยได้อย่างพอดี อุปกรณ์การแหย่ไข่มดแดงนั้นประกอบด้วย ไม้ยาวขนาดพอเหมาะ และที่ปลายไม้ผูกติดด้วยภาชนะที่เป็นไม้สานแบบถี่ มักจะเป็นหวดนึ่งข้าวเหนียว รูปทรงปากกว้าง หรือตะกร้าเล็ก และถังน้ำเพื่อใส่ไข่มดแดง เพื่อแยกไข่ออกจากตัวมด การแหย่จะต้องมีจังหวะที่ไข่มดแดงสามารถร่วงลงในหวดได้พอดี พอไข่มดแดงร่วงลงในหวด ก็รีบเอาใส่ถังน้ำไว้ก่อน เพื่อกันไม่ให้มดคาบไข่หนีไป แล้วจึงแยกตัวมดกับไข่ออกจากกัน แล้วนำไข่มดแดงมาผึ่งให้แห้งเร็วที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่มดแดงเน่าเสีย ส่วนการบริโภคนั้น ไข่มดแดงสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายชนิด เช่น ไข่เจียวไข่มดแดง หมกไข่มดแดง แกงไข่มดแดงใส่ผักหวาน ก้อยไข่มดแดง ไม่เพียงแค่ประกอบอาหารได้อร่อยเท่านั้น แต่ยังอุดมด้วยสารอาหารมากมาย อาทิ แคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามิน B1 วิตามิน B2 และยังมีโปรตีนสูงอีกด้วย
ถ้าบ่เชื่อ ไปแหย่มากินเบิ่ง